สนับสนุนโดยนมไทยเดนมาร์กร่วมสนับสนุนโดย
โอ้สถานการณ์ครับต้องเรียกได้ว่า สุดยอดแห่งความมันนะครับแม้ว่าจะเป็นในรอบ จัดอันดับ ห้าถึงแปด นะครับแต่ว่าทั้งสองทีมก็ ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ครับศรีสะเกษนี้นำไปก่อนสองเซตนะครับส่วนนครราชสีมานี่ก็ สามารถ เอาชนะได้ในเซตที่สามแล้วก็ต่อเนื่องมาเซตที่สี่ ทำให้ต้องสู้กันต่อครับในเซตที่ห้า ดูไม่ออกครับลักษณะรูปเกมทั้งสองทีมก็ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ถ้าดูจากการถ่ายถ่ายทอดสดในตอนนี้นะครับกองเชียร์ใกล้จะเต็มสนามแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ อยู่ใกล้ๆนะครับเดอะมอลล์งามวงวานนะครับก็สามารถเดินทางไปชมกันได้ คู่ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาครับสวนสุนันทาจะพบกับสมุทรปราการนะครับขณะที่ในรอบรองชนะเลิศครับ สิบเจ็ดนาฬิกาไอเดียขอนแก่นจะพบกับอยุธยา เอ ที ซี ซี และนครนนท์ วี ซี พบกับสุพรีมนครศรีเรามาชมกันต่อในเซตที่ห้าครับคู่ระหว่างนครราชสีมากับศรีสะเกษ หน้าปลายมือแต่ว่ายังได้ครับ เราข้ามมาแล้วจังหวะนี้กรวิกา แรงไปหน่อยครับแต้มแรกเป็นของทางฝั่งศรีสะเกษครับ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับตัวเซตของนครราชสีมาในวันนี้กรวิกาอภิญญาพงศ์ เสียงโค้ชของทางฝั่งนครราชสีมาครับ บอลแรกนี้ตั้งสูงไว้ก่อนครับแล้ว จังหวะนี้ ไม่มีใครเล่นครับ นครราชสีมา บอลอยู่บริเวณรัศมีครับ อารัพรพันธ์เสิร์ฟต่อครับสองต่อศูนย์คะแนน รังคณา และธีรวรรณครับโอ้โห จังหวะนี้ตีหนักครับแต่ว่ามีบล็อกอยู่ครับอลิสาครับ ยังกวาดมือไปบล็อกไว้ได้ สามต่อศูนย์ครับ รังคณา ก่อนวิกาให้กับวิรวรรณครับตีใส่บล็อกโอกาสเป็นของศรีสะเกษครับคราวนี้ นฤมล ตีหลุดไปเองครับไล่ขึ้นมาครับหนึ่งต่อสาม เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับถึงแม้แต้มจะนำต้อง เน้นไว้ก่อนครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของศรีสะเกษก็เคยนำห่างถึง หกถึงเจ็ด คะแนนครับแต่ว่าก็กลับมาเป็นฝ่ายพ่ายไป โหแล้วบอลแก้ไขดีครับ ไล่มาแล้วครับสองต่อสาม น่าจับตามองครับ เมื่อสักครู่นี้หมายเลขสิบสองครับสุภรัตน์พรเพชร
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสี่มาขอเปลี่ยนตัวหมายเลขเก้าออกหมายเลขสองปิยมาศเข้า
อยู จังหวัดศรีสะเกษนะครับศึกษาอยู่ประมาณ ม ห้า ม หกนะครับ เพราะว่าก็เคยเห็นใน รายการ ก่อนหน้านี้ครับในรายการถ้วยกอนี่ครับ เล่นให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏน้อมเกล้า ลงมาแล้วครับ อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนครับปิยมาศค่อยจะโปะ เสิร์ฟดีครับ สุภรัตน์ตีครับจังหวะนี้ยังเหนียวเหมือนกัน วิลวัน นะครับพรพันธ์ยกมาให้กับสุภรัตน์ตีใส่บล็อกครับวนิดายังรองไม่ได้ วิลวันกดบ้างครับคราวนี้มันล้นมาครับ เอาครับอีกครั้งหนึ่งวิลาวัน โอ้จี้ไปที่พรพันธ์อย่างเดียวเลยครับ สามต่อสามคะแนนครับ นี่ครับ ฉีกออกไปที่จุดเดิมครับครั้งแรกนี้พรพันธ์นี้ดึงขึ้นมาได้ครับแต่ว่าครั้งที่สองนี้จมเลยครับ ปีกำพรครับยกสูงบอลแก้ยังดีครับรัศมียังทัน ตามไปก่อนครับวิลาวันขาครับพรพันธ์ยกมาสุภรัตน์หน้าตี เป็นแต้มของทางฝั่งศรีสะเกษครับบอลออกครับ
คำพรช้างเขียวต้องถลาไปแทบจะนี่จะต้องใช้แว่นสองข้างดูเลยครับว่าออกหรือลง
นี่ครับ สุภรัตน์พรเพชร ครับบอลเสิร์ฟของศรีสะเกษครับขึ้นนำอยู่สี่ต่อสาม ก่อนที่จะให้สั้นแล้วจังหวะนี้ ตีหลุดออกไปครับจรัสพร ห้าต่อสาม ศรีสะเกษนี้ยังนำอยู่ครับ
นี่เราชนะ
อลิสาครับเสิร์ฟ กนิกาให้กับวิลาวันยังบล็อกไว้ได้ครับศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งวิลาวันครับ เป็นอย่างไรครับแต้มนี้เอาเลยครับศรีสะเกษได้ครับ เจ็ดต่อสามพยายามจะฟ้องครับอ่ะหกต่อสามคะแนนนะครับ นี่ครับตีแล้ว พยายามจะฟ้องว่าทัชนะครับ กนิกาให้กับวิลาวันครับคราวนี้พรพานดึงไว้ได้สวยเลยทีเดียวสุภรัตน์ กลางคะแนนครับยังพุ่งรับไว้ได้วนิดาแก้ไขโอ้แก้ไขดีครับ สุภรัตน์เทคตัวขึ้นตี โดนเน็ตครับ
ลูกนี้ไม่โดนบล็อกแต่โดน
สี่บอลครับจังหวะนี้ สี่ต่อหกครับโอ้ตอนนี้นครราชสีมาไม่ต้องคิดอะไรมากครับยกให้วิลาวันอย่างเดียวครับ รอนวิกาครับเสิร์ฟ เสิร์ฟดีครับ ศรีกำพรยกมามามันชิดเน็ตไปหน่อยครับสุภรัตน์ เล่นไม่ได้ครับ ห้าต่อหกคะแนนครับ เอาครับกรวิกาเสิร์ฟ พัชรี เอาครับรัศมีตีครับโดนบล็อกออกไป หกต่อหกคะแนนครับ โอ้มันจริงๆครับคู่นี้
สุดของเอาขอไปครับ
ในรอบแรกนครราชสีมานี้ก็สู้กับสุพีมนะครับต้องยื้อไปถึงห้าเซตเลยทีเดียวครับเกมนี้ก็ต้องออกแรงเล่นเซตที่ห้าเหมือนกัน ทีคำพรครับมาที่พรพันธ์ไหลหลังมาพัชรีตีไปโดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งคราวนี้สุภรัตน์ วนิดายังไม่ได้กรวิกาให้กับรัศมีต้องแก้ไขครับไม่เข้าใจกัน ให้สั้นโอ้ยังพุ่งไปรับไปได้วราคณา และจังหวะสามครับได้ด้วยครับนครราชสีมา โอ้ จวนเจียนจะเสียแต่พลิกสถานการณ์ มาทำแต้มได้ครับ เจ็ดต่อหกคะแนนครับ
นี่นะครับคือสาเหตุว่าทำไมเธอถึงเป็นกัปตันทีมชาติไทยใน
เอาครับบอลแรกดีและจังหวะหัวเสาโอ้สุดปลายเหยียดแล้วครับ กรวิกา นฤมลขานอันครับขึ้นตีเจ็ดต่อเจ็ดคะแนน
เล็กที่สุดในทีมครับสุภรัตน์พรเพชร
สุภรัตน์ครับเสิร์ฟ วรางคณาครับ นี่ครับวิลาวัน เด็ดขาดครับ ตอนนี้ก็ ต้องยอมรับครับว่า เป็นคีย์แมนคนสำคัญของนครราชสีมาครับเราต้องเปลี่ยนแดนครับนครราชสีมาขึ้นนำครับแปดต่อเจ็ดคะแนน
ไม่คิดว่าเกียร์จะยาวอย่างนี้แต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่เป็นกำไรของผู้ชมนะครับที่เราได้เห็นนักกีฬาที่มีฝีมือทั้งสองทีมได้แข่งกันได้ชมนะครับ
นครราชสีมานี้ผลงานในลีกก็ถือว่าค่อนข้างดีครับติดปัญหาอย่างเดียวคือนักกีฬามีเวลาซ้อมกันน้อยครับจะซ้อมก่อนแข่งวันถึงสองวันเท่านั้นเพราะว่าหลายคนก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เอาละครับมาชมกันต่อ จังหวะนี้ราเมศแก้ไขมา สุภรัตน์ ยกสูงครับและอลิสา วนิดาครับเอาคืนครับ ตีใส่บล็อก แต่ว่าลงในแดนของตัวเองครับแปดต่อแปดคะแนน
เสมอกับ เดี๋ยวคนขายอ่านครับมาตามไป ล็อก
นฤมลครับเสิร์ฟ เอาครับสกิดเบาๆครับรัศมีคราวนี้ปู่อังคณา ตีไปโดนตะข่ายครับนครราชสีมาขึ้นนำครับเก้าต่อแปดคะแนน ต้อง
สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัวหมายเลขสองออกหมายเลขเก้าหัตถยาเข้า
มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับนครราชสีมา ส่งหัตถยาบำรุงสุขครับลงมา สรธรครับเสิร์ฟ เอาครับพรพันธ์ครับกดแต่ว่าไปติดบล็อก นฤมลยกให้พรพันธ์อีกครั้งกดก็ยังติดบล็อกครับแต่ว่ายังรองไว้ได้สุภรัตน์ยกมาให้กับพรพันธ์ตีอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มาเป็นแต้มครับ ต้องครั้งที่สามครับ เหนื่อยเลยครับ พรพันธ์เกิดปราดแต่ว่าก็ทำได้ดีครับกับตำแหน่งที่เขา ถูกได้รับมอบหมายไว้ เก้าต่อเก้าคะแนนครับพัชรีเสิร์ฟ เสิร์ฟแรงออกไปครับ นครราชสีมาขึ้นมาแล้วครับสิบต่อเก้าคะแนน
เขาขึ้นหัวนะครับเขาศีรษะในลูกนี้
เจอรัศมีครับจะเสิร์ฟ มาโดนตะข่ายเล็กน้อยครับเสียจังหวะ แล้วตีจังหวะนี้ครับพรพันธ์ สิบเอ็ดต่อเก้าครับ
สโมสรวอลเลย์บอลศรีสะเกษวีซีขอเวลานอก
นครราชสีมาขึ้นนำ แล้วก็มีเวลานอกแล้วครับทางฝั่งของ ศรีสะเกษเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
โทเกะเม่นน้อยหัวเดียวกระเทียมลีบพนักงานของเราขยันทำงานด้วยลำแข้งเพื่อให้น้องแอปเล่นมือถือไม่สะดุด แต่ก็ไม่พอ บริษัทจึงหาเพื่อนเม่นมาช่วย ก็ยังไม่พอ เราจึงรับพนักงานเม่นเพิ่มเป็น สี่ หัว ไอ คิว Series มีหัวอ่าน quad core สี่ หัว แรงกว่า เร็วกว่า ไม่ว่าจะเล่นเกม ดูคลิปหรือแชทไปพร้อมๆกันก็ไม่สะดุด บ้าแอปเลือกสมาร์ทโฟน ไอ คิว Series
ต่อมาชมกันต่อครับ เกมในเซตที่ห้าคู่ระหว่างนครราชสีมากับศรีสะเกษ รัศมีครับเสิร์ฟ อ่าแล้วตีจังหวะนี้หลงครับ พรพันธ์เกิดปราด
สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัวหมายเลขแปดออกหมายเลขสี่
นิพาพรครับ ต้อง ลงมาแทน
พรเข้า
รัศมีสุภมูลครับ
ทีมปรากฏเป็นสวาจะเปลี่ยนเป็นแทนรัศมีสุขุม
บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าต้องยกสูงจังหวะนี้ที่คำพรยังรองไว้ได้สุภรัตน์ตีใส่บล็อกครับนะ ด้านหน้านี้มีหัตถยาครับยืนรออยู่
ให้กำลังใจ
แต่ว่าเล่นได้ขนาดนี้ต้องยอมรับแล้วครับว่าสุภรัตน์นี้สอบผ่านนะครับ กล้าเล่น กับรุ่นพี่ๆนะครับหลายๆคน เอาละครับจังหวะนี้บอลสั้น นิราพรแก้ไขไปก่อนที่คำพรนฤมลและหัวเสาครับพรพันธ์เกิดปราด กดลงไปครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองคะแนน มันแล้วครับคราวนี้จี้มาระยะห่างเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น เอาละครับไหลหลังจังหวะนี้ โดนดักไว้ได้ครับสิบสองต่อสิบสองคะแนน
สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา
นครราชสีมาครับต้องเรียกเวลานอกแล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
กลับเถอะลูกเดินคนเดียวอันตรายนะ มาเถอะนั่นก็เหมือนของเรานั่นแหละ
แหมแม่ก็หนูอยากทานแบบพี่เขาบ้างนี่นา
ของแม่เนี่ยนมโคแท้ๆเลยนะลูก
ของพี่เขาอะทำจากนมโคแท้ๆแถมยังเปรี้ยวด้วย
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ผลิตจากนมโคแท้ๆดีต่อร่างกาย
มีกลิ่นผลไม้อย่างเลมอนส้มดูดแล้วสดชื่นผสมคอลลาเจนด้วยนะแม่
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กใหม่ผลิตจากนมโคแท้ๆคอลลาเจนแท้ๆ
มาชมกันต่อครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับของเซตที่ห้า สิบสองต่อสิบสองคะแนนก่อนวิกายกมาวิลวันตีครับแต่ว่ายังรองไว้ นฤมลครับแก้ไขมา เอาเลยครับวิลวันกดจังหวะนี้ไปติดบล็อกครับ บล็อกของทางฝั่งของศรีสะเกษนี้ไปรอ วิลวันแล้วครับ คือรู้ทั้งรู้ครับว่าต้องยกมาที่วิลาวันอย่างแน่นอน ขอนพันเสิร์ฟครับแต้มนำอยู่สิบสามต่อสิบสองตอนนี้วิลาวันอีกครั้งเปลี่ยนหนักเป็นเบาครับ สิบสามต่อสิบสามคะแนนครับ นี่ครับ สะกิดเบาๆครับสะใจเลยครับ สิบสามต่อสิบสามคะแนนที่คำพร และจังหวะนี้ครับอลิสา เอาคืนบ้างครับ สิบสี่ต่อสิบสามคะแนนนะครับและเป็นแมตช์พอยต์ด้วย นครราชสีมาต้องเรียกเวลานอกครับ เดี๋ยวเรามาดูแต้มสุดท้ายกันเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกัน
เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลอง กาแฟเนเจอร์กิฟต์
เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโวซันโวทุกโอกาสที่สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย
มาชมกันต่อครับ match point ของทางศรีสะเกษ วี ซี ครับ อาลิสาครับจะเสิร์ฟ วันแรกไม่ดีแล้วก็เป็นทางฝั่งของศรีสะเกษ วี ซี ครับที่เอาชนะไปได้ สิบห้าต่อสิบสาม คะแนนครับ ในเซตที่ห้า
วอลเลย์บอลศรีสะเกษ วี ซี เอาชนะไปด้วย
โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้เนี่ยครับจบเกมการแข่งขันครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเอาชนะไปครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อสิบสาม คะแนนครับ แล้วก็เข้าไปรอชิงใน รอชิงอันดับห้านะครับ ส่วนทางฝั่งของนครราชสีมาก็ไปชิงอันดับเจ็ดในวันพรุ่งนี้
นักกีฬาถ้าทำที่ผิดนะครับ
นี่ครับ
ไป
ความมันของการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับ
ที่ที่จบทางด้านนี้
วันนี้ก็ถือว่านักกีฬาทั้งสองทีมนี้สู้กันได้อย่างสนุกครับ คุ้มค่าครับกับหลายๆคนที่เดินทางไปชมที่สนามแล้วก็คุ้มค่ากับหลายๆคนที่รอคอยนะครับการถ่ายทอดสดจากทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี เดี๋ยวช่วงนี้เราพักความมันกันสักครู่ครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อในคู่ต่อไปช่วงนี้พักกันพักชมสิ่งน่าสนใจครับ
ส่วนทีมแพ้นั้นจะแข่งเวลาสิบเจ็ด
สนับสนุนโดยนมไทยเดนมาร์กร่วมสนับสนุนโดย